สวัสดีค่ะทุกคน ในที่สุดเราก็ได้เวลาเดินทางกลับไปบันดาอาเจะห์กันแล้ว วันนี้เราเลือกเดินทางกลับไปบันดาอาเจะห์ด้วยเรือ Fast Ferry นะคะ โดนค่าตั๋วไป หนึ่งแสน รูเปีย เดี๋ยววันนี้จะรีวิวให้ดูว่า Fast Ferry ของที่นี่เป็นเช่นไร
โอเค
มีแอร์เว้ย เราไม่ต้องไปร้อนแล้ว
You want try?
I wanna try. I I don't want and I don't want durian, but I want coconut.
Okay. Coconut, uh, coconut and durian. I mix uh, oil.
Oh, you mix the coconut on top.
Yeah, yeah.
Um, well, anything else?
You want try? If you want, I want. Uh, I have the uh, the other. This is uh, risole,
Is
uh, potato and currant.
can I see? Can I see?
Yeah.
Uh, no, maybe just the pumpkin.
Mie goreng, pumpkin.
Yeah.
Okay.
How much?
Uh, you can try first before you buy. If you not like, uh, don't buy. Many people uh, didn't like uh, durian.
I don't like durian. I'm from Thailand, but I don't like durian though. But is it durian? Durian? No, but
Uh, durian and coconut, I mix well like that.
okay. Mm, mm, not bad. Okay, I get one. Just to take this one, yeah.
Take one.
How much?
Okay. Ten thousand.
Mm. Oh wow.
You're from Thailand?
I'm I'm from Bangkok, yeah.
Ah.
I usually I don't eat durian because it smells so bad for me. I don't like it.
Huh?
Yeah. But this one is not not smell so bad.
Then this? Mm.
อันที่สอง ปกติแล้วเป็นคนไม่กินทุเรียนเลยนะ คือตอนเด็กๆเคยกินแล้วรู้สึกว่าพอโตขึ้นมาแล้วพอไปกินทุเรียนที่มันแบบเละๆอ่ะก็เลยไม่กินอีกเลย และเนี่ยมันไม่ได้แบบเหม็นทุเรียนมากเลยมันอร่อยมากเลยอ่ะเธอ แล้วข้างในอ่ะมีเนื้อมะพร้าวเป็นมะพร้าวขูดอ่ะมันไม่หวานมาก อร่อย
Bajak, Bajak, Becak, Becak without umbrella, <laughs> without a roof. Tuk tuk without a roof, like Becak, Bajak,
Becak.
Becak without the roof. That's cool. Wow.
อยู่ดีๆก็ได้มาบ้านพี่คนขับ เขาต้องมารับลูกเพื่อที่จะไปด้วยแล้วก็ไปส่งเราที่ที่สถานีรถบัสที่เราจะต้องไปเมดันคืนนี้
Huh?
แก <laughs> แกใจดีมากเลย
Di di Padang
อยู่ดีๆแบบ
di Padang Lutu.
มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ คือแบบอยู่ดีๆเขาก็พาฉัน ซึ่งฉันเป็นใครไม่รู้เข้ามาในบ้าน มาเจอครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย น่ารักมาก โอ
This is open from the tsunami.
้ Um, can I film that?
Yeah, yeah.
Okay. Uh.
This too long ah. This from
What is this?
open tsunami. Open bakery.
Oh, when you oh when you have a bakery shop.
It is uh, from the
Oh, it's oven, right?
yeah
Wow.
tsunami before the, from the home to the outside
And you still keep it, yeah.
uh, two kilometer. I take again.
Oh.
Udah, sisir rambut tu.
Oh, you're handsome now.
Sisir rambut dulu, sisir rambut.
<laughs> You're handsome. Oh. So how how many how many people here you guys stay? How many people?
Me, me,
Yeah.
me.
You, your wife, and
And uh, two kids, one the bro- brother, him, now in the Medan.
two kids. Ah, that you told me. Yeah, I remember. Oh, ready to go? <laughs> Oh.
Pakai batu, pakai sedap. Ambil batu.
<laughs> Oh, you always smile. Right. Thank you for letting me in. Nice to meet you. Nice to meet you. <laughs> อ๋ออยู่ดีๆก็พาฉันแบบ ซึ่งฉันเป็นใครไม่รู้แบบมาเข้าบ้านเขา <laughs> น่ารักมากเลยอ่ะ Thank you.
Duduk situ lah sama itu. Bila babi.
ฮ่าฮ่าฮ่าหัวเราะตลอด What's that?
Ha, mana? Naik.
I'm
ฝั่งตรงข้ามที่รถบัสจอดเขาก็มีศูนย์อาหารไว้ให้นั่งกินด้วยนะจ๊ะหญิง แต่ว่าวันนี้เราจะไม่นั่งเราจะเราจะไม่กินอะไรเราจะพักเฉยๆโดนค่
ตั๋วรถบัสไปอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น รูเปีย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูว่า มันจะ comfortable ขนาดไหน คิตตี้ um uh twenty-one yeah นี่ที่นั่งของเรา ยี่สิบเอ็ด คิตตี้ lovely อืม อย่างยาว สบายสบาย อ่ามีที่นั่ง โอ้โอเค มืดจัง ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า อู้ ห้องน้ำน่าจะแบบ ห้องน้ำน่าจะไม่ได้ใช้มานานมากแล้ว ก็เลย เป็นสนิมนะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่สิ่งปฏิกูลนะ มันคือสนิม โอเค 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 มีที่เก็บของ ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงสี่สิบ จริงๆ รถบัสเนี่ยเขามีตารางออกตอน หกโมงครึ่ง ผ่านมา สิบ นาทีแล้ว ก็ขยับมานิดนึง ขยับมาตรงหน้าสถานี น่าจะถึงที่นู่นตอนประมาณ เจ็ดถึงแปดโมงเช้า ตอนนี้รถบัสออกจากสถานีมายังไม่ถึง ยี่สิบ นาทีเลย จอดอีกแล้ว Good morning บนรถบัสที่กำลังเดินทางไปเมดัน ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงสี่สิบนาทีนะคะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้อยู่ไหนเพราะว่าอินเทอร์เน็ตไม่มี นอน ไปตลอดทางเลย <laughs> คือเหนื่อยมากจริง เออ ว่าจะรีวิวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแต่แบบเหนื่อยไม่ไหวแบตโทรศัพท์ก็คือจะหมดแล้วคือทั้งรถบัสอะ ตอนเนี้ย ดิฉันเป็นผู้หญิงคนเดียว ดิฉันเป็นผู้หญิงคนเดียวมาตั้งแต่ ออกรถจนกระทั่งตอนเนี้ยเออมีคนผู้หญิงคนหนึ่งมานั่งข้างๆแต่ว่าเขาก็นั่งแค่ประมาณชั่วโมงเดียวแล้วเขาก็ลง คิตตี้แต่เป็นชายฉกรรจ์นั่งรถคิตตี้ทั้งคันเลย I can, I can. It's okay. Thank you, thank you.
From country?
Huh?
Philippines.
No, no. Um, from Thailand.
Thailand.
Thank you. โอเค ตอนนี้เราถึง สถานีรถบัสในเมืองเบดาเมดันแล้วนะ อ่า yeah, I will, but I'm just gonna go to toilet. เราขอไปเข้าห้องน้ำก่อนตอนนี้ปวดฉี่มาก ไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยสิบสามชั่วโมง อืม thirty อะ โอเค เราต่อราคารถมาได้จากห้าหมื่นเหลือสามหมื่น ไปโรงแรมกัน เมดันที่นี่ก็จะเป็นเมืองใหญ่ ในเมืองใหญ่ที่สุดในเกาะสุมาตรานะ แล้วก็แลดูจะมีความวุ่นวาย แล้วก็ มีรถติดตั้งแต่นั่งอยู่บนรถทัวร์มาแล้ว น่าจะเป็นช่วงเช้าด้วย แล้วก็คนไปทำงานนักเรียนไปโรงเรียนก็เลย การจราจรค่อนข้างติดค่ะ ด้านนั้นเป็นตลาด ตอนเช้า โอเค เราจะได้เช็คอินตอนบ่ายสอง แต่ตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณแปดโมงเ
เช้า เพราะฉะนั้นเราจะไปหากาแฟกินกันก่อน แล้วก็อาจจะไปหาอะไรกินกันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเช็คอินอีกรอบหนึ่งแล้วเราไปเดินดูรอบๆแถวๆบริเวณโรงแรมนี้ แล้วกันว่า เป็นยังไง เหนื่อยมากอะ ค่อนข้างเหนื่อย ความรู้สึกที่มาถึงนี่ตั้งแต่แรกมีความรู้สึกว่าที่เนี่ย อารมณ์แบบ city city นิดนึง ก็อย่างว่าเนาะเป็นเมืองหลักของเกาะสุมาตราก็ การจราจรค่อนข้างหนาแน่น ผู้คนค่อนข้างเยอะ น่าจะเป็นเพราะว่า ตอนนี้เป็นช่วงเช้าด้วยแหละ ก็เลยแบบคนก็เลยแบบเยอะ ออกไปทำงาน เด็กนักเรียนไปโรงเรียน โอเค ได้กาแฟมาหนึ่งแก้ว ค่อยมีแรงนิดนึง โอเค ตอนนี้เราคิดว่าเราน่าจะเดินไปดูตลาดที่นั่งรถ ตุ๊กตุ๊กผ่านมาเมื่อกี้นี้ เราอยากรู้ว่าตลาดของ เมดันเนี่ยของคนอินโดนีเซียเนี่ยเขาเป็นยังไง ตลาดช่วงเช้ามีของเห็นผ่านมาเห็นมีของขายเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ถึงตลาดแล้วทุกคนตอนนี้มันเหมือนตลาดจะเริ่มใกล้ๆจะวายแล้ว เราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดี เริ่มจากตรงนี้แล้วกัน อืม โซนตลาดเช้า นี่คิดว่าก็คล้ายๆกับตาม ต่างจังหวัด ที่ไทย เหมือนกัน ทั้งผลไม้มี ของสด แล้วก็ ปลา แน่นอนว่าที่นี่ต้องมีปลาอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นเกาะ <laughs> มีสตรอเบอรี่ โอ้มะละกอใหญ่มาก อืม กุ้ง
ไปยืนแกะกุ้งกันตรงนี้เลยนะ ของทอดใดๆ Durian Durian เนี่ย Oh, sorry. โชคดีที่เราไม่ใช่แฟนof ทุเรียนนะ แต่เมื่อวานก็มีกินไปกับไอ้ที่มันเป็นขนมที่อยู่บนที่อยู่บนเรือ อ้าวหมดแล้ว ตลาดหมดแล้ว มีแค่นี้ How much for this? Berapa? Money? How much? I don't know. You can you speak English?
Oh no.
Okay. Um. Well, I'm gonna try. I'm gonna try the the one that one and this one. Same, same.
Yeah, yeah.
Okay. One. Uh, how much?
Seven.
Seven thousand. Thank you. Gonna eat now. <laughs> Okay. ข้างในเป็น What is it inside? Cinnamon? Cinnamon inside? อ่าเป็น cinnamon.
Like cake. Thank you so much.
Mango. It's like it's good. Enough. Enough. Yeah. I like smell cinnamon. It's like cinnamon, right?
Yes.
Mm, it's very good. It's really good.
Sure.
Yeah, I do. Hmm. ถ้ามีน้ำเต้าหู้ก็คงดีอะเนาะ นี่ก็ปาท่องโก๋ อืม
สับปะรดที่นี่น่ากินมากเลยอ่ะ มันดูฉ่ำดี Please. Oh, thank you, thank you. <laughs> หมู เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มีหมู แสดงว่า เออ แต่ก็ เท่าที่ขี่รถผ่านมา ที่นั่งรถผ่านมาตอนแรก หรือว่าที่เดินผ่านมาเนี่ย เราเห็นเหมือนกับคนที่เขามีเชื้อสายจีนค่อนข้างเยอะนะ ที่อยู่ในเมดัน ก็ไม่แน่ใจว่าคนที่เนี่ย เดี๋ยวจะลองไปหาข้อมูลดูอีกทีนึงว่า คนที่เนี่ยส่วนมากแล้วอ่ะเขานับถือศาสนาอะไร เพราะว่ามีหมูด้วย มันไม่ได้อ่ะ มันต้องซื้ออ่ะ เห็นแล้วมันต้องซื้อ Hi, um, how much for pineapple? How much? Um, berapa?
Lima belas. Eh, mana ya?
Okay, can I have one? One. หมื่นห้ารูเปีย Um, can you cut for me as well? Cut?
Potong-potong.
Yes, cut, cut, cut.
Oke, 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 oke.
อ่า นี่น่าจะเป็นอะโวคาโด ลูกใหญ่มาก กล้วย อืม มีสตรอเบอรี่ด้วยด้านนั้น ส้ม
Kak.
นี่เลย Oh, that's a lot. อืม One. Okay. อืม อืม หวานมาก อืม It's really good.
Good.
ทั้งลูก
Manis katanya.
สับปะรดทั้งลูกในราคา
Thailand.
ประมาณสามสิบบาท เชี่ยโคตรถูกอะแล้วหวานด้วยนะ อืม Very good.
ตอนแรกยังคิดว่าจะเดินกลับโรงแรม แต่รู้สึกว่า ยังไม่ได้เดินแถวนี้เลย ก็เลย โอเค เดินดูแล้วกัน ลองเดินดู เหมือนจะ เหมือนจะข้ามถนนยาก <laughs> เออ เหมือนเป็นเมนโรด เอ่อ เหมือนเป็นถนนหลัก ตรงเนี้ย ก็ ทำอะไรดีล่ะ เอ๊ะก็ประมาณเนี้ย ช่วงเช้า แต่คิดว่าช่วงตอนเย็นหรือว่าตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย น่าจะ น่าจะวุ่นวาย น่าจะ พลุกพล่านอยู่ในบริเวณเนี้ย คิดว่าเดี๋ยว You have coffee? Uh, kopi. You have? Can I have one? Um, coffee.
Black, kopi black.
Black. Yeah, yeah, yeah. I drink, I drink here. I drink.
Apa ada kopi hitam mana?
Yeah, I drink here. Drink.
Di sini, minum sini dia.
Yeah, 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 yeah. Um.
Then drink here.
เจอร้านกาแฟเราก็เลยจะหากาแฟกินแก้วที่สอง ไม่หากาแฟแก้วที่สองกิน แล้วดูร้านน่ารักมาก อันนี้เป็นหม้อต้มน้ำ ร้านอยู่ตรงนี้เลย อืม เอ่อ no sugar no sugar no yeah <laughs> thank you sorry เป็นหม้อต้มกาแฟ อืม โอ้
Where do you come from?
I'm from I'm from Thailand.
Thailand.
Yeah. ได้กาแฟแล้ว กาแฟแก้วนี้หกพันรูเปีย อืม กินกับอันนี้ กินกับปาท่องโก๋ที่เรา ซื้อมาจากตลาดเมื่อสักครู่ แดดร้อนมาก อากาศค่อนข้างร้อน แต่เข้มมาก เค็มเค็มเค็ม กาแฟที่นี่ค่อนข้างเข้มนะ จะบอกว่าเมื่อกี้กินปาท่องโก๋อันนี้เข้าไปอ่ะ แล้วมันมันเหนียวอ่ะ นี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ชอบอันที่เป็นกลมๆที่มี cinnamon มากกว่า อันนี้ก็เป็นแบบ texture คล้ายๆปาท่องโก๋บ้านเราแหละ แต่ว่าขนาดมันใหญ่กว่าแค่นั้นเอง